คือแถวบ้านผมเนี่ยก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งที่ผมไปกินเป็นประจำเวลาเดินเข้าไปเนี่ยผมไม่ต้องสั่งเลยผมแค่พยักหน้าเขาก็รู้เลยว่าผมเนี่ยมาแล้วแล้วก็จำได้ด้วยว่าผมเนี่ยชอบสั่งเมนูอะไรนี่คือประสบการณ์ที่ดีที่สุดที่ลูกค้าคนหนึ่งจะได้รับจากร้านก๋วยเตี๋ยวซึ่งถ้าเกิดเรามีลูกค้าแค่สักห้าคนสิบคนหรือห้าสิบคนเนี่ยเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็อาจจะยังจดจำไว้ในหัวได้นะฮะแต่ถ้าเกิดเรามีสักพันคนหมื่นคนปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะจำเป็นต้องใช้ระบบเข้ามาช่วยระบบที่ว่านั้นเนี่ยก็คือตัว CRM นั่นเองครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Skooldio Support ถามตอบรอบรู้กับ Skooldio นะครับผมโค้กสาโรจน์ Founder and ซี อี โอ ของบริษัทชื่อ Wisible นะครับเราทำ Product Sales CRM เป็น Product ที่สร้างขึ้นเองของบริษัทไทยผมเองเนี่ย background ดูแลงานด้าน Solution Sales เนี่ยมาตลอด ยี่สิบ ปีเคยบริหารทีมขายดูแลยอดขายเนี่ยตั้งแต่ หนึ่ง ล้าน สิบ ล้าน ร้อยล้าน แล้วก็พันล้านวันนี้เนี่ยเราจะมาถามตอบคำถามที่คนถามถึงกันมากที่สุดเกี่ยวกับตัว CRM ซึ่งย่อมาจากคำว่า Customer Relationship Management ส่วนคำถามจะมีอะไรกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับคำถามแรกนะครับ CRM คืออะไร CRM เนี่ยย่อมาจากคำว่า Customer Relationship Management หรือแปลตรงตัวว่าระบบบริหารความสัมพันธ์ลูกค้าเวลาผมอธิบายเรื่องของ CRM เนี่ยผมมักใช้การอธิบายเรื่องของร้านก๋วยเตี๋ยวคือแถวบ้านผมเนี่ยก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งที่ผมไปกินเป็นประจำเวลาเดินเข้าไปเนี่ยผมไม่ต้องสั่งเลยผมแค่พยักหน้าเขาก็รู้เลยว่าผมเนี่ยมาแล้วแล้วก็จำได้ด้วยว่าผมเนี่ยชอบสั่งเมนูอะไรผมเดินเข้าไปนั่งที่โต๊ะเลยเนี่ยสักพักก็จะมีเมนูที่ผมทานประจำมาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะถูกต้องทุกครั้งเลยผมก็จะประทับใจกับการได้รับบริการในครั้งนี้มากเพราะอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยจำผมได้ว่าผมเนี่ยเป็นใครชอบทานเครื่องดื่มอะไรโดยไม่ต้องถามด้วยนี่คือประสบการณ์ที่ดีที่สุดที่ลูกค้าคนหนึ่งจะได้รับจากร้านก๋วยเตี๋ยวซึ่งถ้าเกิดเรามีลูกค้าแค่สักห้าคนสิบคนหรือห้าสิบคนเนี่ยเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็อาจจะยังจดจำไว้ในหัวได้นะฮะแต่ถ้าเกิดเรามีสักพันคนหมื่นคนปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะจำเป็นต้องใช้ระบบเข้ามาช่วยระบบที่ว่านั้นเนี่ยก็คือตัว CRM นั่นเองครับแล้วก็ CRM เนี่ยมักจะมีความเข้าใจผิดอยู่หลายประการนะครับอย่างที่พบบ่อยมากๆเลยเนี่ยก็คือ CRM ที่เป็นระบบผมเรียกว่า loyalty แล้วกันนะครับหรือว่าเป็นโปรแกรมสะสมแต้มโปรแกรมที่ให้สิทธิพิเศษกับลูกค้าเก่าเนี่ยได้มาลดแลกแจกแถมในการดูหนังฟังเพลงโปรแกรมลักษณะนี้ก็มักจะเรียกตัวเองว่าเป็น CRM เช่นกันแต่ว่าจริงๆเนี่ยเป็นคนละเรื่องกับระบบ Sales CRM เลยเพื่อให้แยกออกไปชัดเนี่ยผมขอเรียกมันว่าระบบ loyalty ส่วนอีกข้อหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของความแตกต่างระหว่างระบบ CRM กับ อี อาร์ พี Enterprise Resource Planning เนี่ยคือโดยสรุปเนี่ย CRM ไม่ใช่ อี อาร์ พี CRM กับ อี อาร์ พี เนี่ยมักจะทำงานคู่กันนะโดยที่ CRM เนี่ยคือโปรแกรมหน้าบ้านเหมือนเป็นต้นน้ำของข้อมูลเนี่ยแล้วก็จะตัดจบกันตรงจังหวะที่ปิดการขายสำเร็จระบบ CRM ก็จะส่งไม้ต่อให้กับ อี อาร์ พี ซึ่งเป็นโปรแกรมหลังบ้านเนี่ยในการสร้าง Sales Order แล้วก็ออกใบแจ้งหนี้วางบิลรับเช็คเก็บเงินบันทึกบัญชีก็งานหลังบ้านรับนับจากตรงจังหวะที่ปิดการขายสำเร็จเนี่ยก็มักจะทำงานต่อที่ระบบ อี อาร์ พี โดยที่ อี อาร์ พี เนี่ยจะมีจุดแตกต่างจาก CRM หลักๆเนี่ยสามข้อข้อแรกคือจะสนใจเฉพาะข้อมูลของดีลที่ปิดการขายสำเร็จแล้วเท่านั้นนะดีลที่ยังไม่ปิดการขายหรือ เราแพ้คู่แข่งอย่างเงี้ยก็จะไม่สนใจไม่ต้องส่งมาที่ อี อาร์ พี ส่วนข้อที่สองเนี่ยก็คือ อี อาร์ พี จะเป็นข้อมูลเป็นข้อมูลในอดีต ก็จะไม่เห็นข้อมูลที่เป็นปัจจุบันแล้วก็อนาคตของดีลที่ยังอยู่ใน pipeline ซึ่งมักจะอยู่ใน CRM คำถามถัดไปนะฮะ CRM Software นะครับตัว CRM เนี่ยถูกพูดถึงในหลายบริบทมากเลย ตั้งแต่ Marketing Sales Customer Database แล้วก็ Customer Loyalty อย่างตัวแรกเนี่ย Marketing CRM เนี่ยก็มักจะผูกใช้ในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ตระกูล Marketing Automation นะครับ พวก Email Automation อย่างเช่น HubSpot เอ่อ Mailchimp สมมติเรามีฐานข้อมูลรายชื่อลูกค้าอยู่เนี่ยที่เราต้องการที่จะเมื่อถึงวันเกิดส่งอีเมลไปอวยพรอัตโนมัติ เมื่อใกล้ถึงวันใกล้หมดอายุของการต่อประกันก็ส่งอีเมลไปแจ้งเตือน อย่างเงี้ยก็มักจะถูกทำงานในตัวระบบประเภท Marketing Automation หรืออย่างตัวถัดมาคือตัว Sales CRM เนี่ยก็มักจะใช้เป็นโปรแกรมบริหารงานขาย Pipeline Management นะฮะ Monitor ว่าตอนนี้เรามีดีลไหนที่เราใกล้ปิดการขายอยู่บ้าง จะถึงเป้าไหม conversion rate เท่าไหร่ sales cycle ใช้เวลากี่วันนะครับลักษณะนี้ก็จะใช้ในโปรแกรมตระกูล Sales CRM ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ Customer Database อย่างคนไทยเนี่ยก็มักจะใช้ Excel Spreadsheet ธรรมดานี่แหละในการเก็บฐานข้อมูลลูกค้า ซึ่งก็จะเต็มไปด้วยข้อจำกัดนะเพราะว่าตัว Excel เองก็ไม่ได้ถูกออกแบบมา สำหรับการใช้งานเป็นฐานข้อมูล ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือตัว Loyalty เราก็มักจะคุ้นเคยกับโปรแกรมอย่างเช่น Primo ที่เป็นโปรแกรมสะสมแต้มที่ให้องค์กรสามารถที่จะกำหนดสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าซื้อซ้ำเยอะๆ มีแต้มสะสม มีสิทธิพิเศษให้ไปแลกตั๋วหนัง ดูหนังฟังเพลงนะครับซื้อบัตรคอนเสิร์ตโดยใช้แต้มสะสมที่ได้จากโปรแกรม Loyalty CRM ได้ครับผม CRM บี ทู บี บี ทู ซี ต่างกันอย่างไรนะครับเอ่อ บี ทู บี กับ บี ทู ซี เนี่ยก็มี character ที่ค่อนข้างต่างกันพอสมควร โดยผมขอเริ่มที่ บี ทู บี ก่อน บี ทู บี หรือว่าธุรกิจที่ขายให้กับลูกค้าองค์กรเนี่ยก็มักจะมี character ที่สำคัญเนี่ยอยู่ สี่ห้า ข้อ หนึ่ง คือธุรกิจ บี ทู บี เนี่ยส่วนใหญ่รายได้เกินครึ่งเนี่ยมาจากลูกค้าเก่าที่ซื้อซ้ำช่องทางหลักที่ใช้ในการติดต่อ แล้วก็ในการขายลูกค้าเนี่ยก็คือ direct sales เพราะว่าสินค้าที่เขาขายเนี่ยมักจะมีความซับซ้อนสูงนะครับก็เลยต้องมีทีม direct sales เนี่ยไปอธิบาย ทั้งหมดเนี่ยคือ character ของธุรกิจ บี ทู บี ส่วนธุรกิจ บี ทู ซี หรือว่าการขายให้กับ consumer เนี่ยลูกค้าบุคคลธรรมดาเนี่ยก็จะตรงข้ามกันเลย สินค้าก็จะไม่ได้มีความซับซ้อนมากนัก นึกถึงการที่เราเดินเข้าไปซื้อของใน เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ได้ เราซื้อแซนด์วิชเราซื้อหมากฝรั่ง เราซื้อขนมเนี่ยเราไม่ต้องคิดมากนะครับเราไม่ต้องมี direct sale มาคอยอธิบายว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยมันทำงานยังไงใช้งานยังไงราคาเท่าไหร่ ลักษณะนี้ก็จะเป็น character ของการขายแบบ บี ทู ซี ผมขอยกตัวอย่างการใช้งานระบบนะฮะทั้งส่วนของ Sales CRM แล้วก็ Loyalty CRM เนี่ยด้วย Case Study ของ บี ทู ซี ละกัน แต่ว่าเป็น บี ทู ซี ที่ขายสินค้าค่อนข้างมูลค่าสูง ก็คือธุรกิจโรงพยาบาล แต่ว่าเป็นโรงพยาบาลด้านเสริมความงาม คลินิกศัลยกรรม ลักษณะนี้นะครับ การขายแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีมูลค่าค่อนข้างสูง ห้าหมื่น บาท แสนบาท สามแสน บาท ระยะเวลาในการตัดสินใจก็ค่อนข้างนานนะครับ อาจจะ หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน character จะคล้ายๆ บี ทู บี เช่นกัน การขายเนี่ยก็จะมีทีม direct sale นะฮะที่ต้องคอยให้คำปรึกษากับคนไข้นะฮะที่มาติดต่อที่โรงพยาบาลนะครับใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะฮะอาจจะ หนึ่ง เดือน สอง เดือน ก็เลยต้องมีโปรแกรมที่เป็น Sales CRM เนี่ยในการ monitor ตัว งานขายเช่นกันว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยตอนนี้ถึงไหนแล้ว แต่ละคนตัดสินใจด้วยปัจจัยอะไรนะฮะตอนนี้ติดขัดอะไรหรือเปล่า ทางหัวหน้าต้องเข้าไปช่วยหรือเปล่านะครับรวม pipeline ทั้งหมดของลูกค้าทุกคนที่อยู่ใน pipeline ของระบบ Sales CRM เนี่ยคาดว่าสิ้นเดือนนี้จะถึงเป้าไหม หรือถ้าไม่ถึงเราต้องหา lead ใหม่มาเติมอีกเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็น character ของการใช้งานในส่วนของงานขายหน้าบ้านจนกระทั่งถึงปิดการขายสำเร็จ คนไข้ก็จะมารับบริการเข้ารับการศัลยกรรมการผ่าตัด จากนั้นเนี่ยเมื่อกลับไปพักฟื้นที่บ้าน ถึงจุดหนึ่งก็จะต้องมีการ follow up ถึงอาการ แล้วก็หวังว่าวันหนึ่งเขาจะกลับมาใช้บริการซ้ำตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของซอฟต์แวร์อีกตระกูลหนึ่งก็คือตัว Loyalty CRM อาจจะมีระบบสะสมแต้ม อาจจะมีระบบแจ้งเตือนผ่านอีเมล ผ่าน ไลน์ ว่าครบรอบ สามสิบ วันหลังจากรับบริการไปแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่ทราบว่ามี side effect มีคำถามอะไรหรือเปล่า จะต้องเข้ามา check up หรือไม่แจ้งเตือนให้เข้ามาครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม ซึ่งธุรกิจลักษณะนี้เนี่ยก็จะมีpattern ในการ follow up ติดตามคนไข้อย่างค่อนข้างชัดเจน ซึ่งตัวระบบ Loyalty CRM เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยลดภาระตรงนั้นได้ รวมถึงมีสิทธิพิเศษในการที่จะให้กับลูกค้าที่กลับมาใช้ซ้ำครับผม คำถามถัดไปนะครับ Sales CRM นะครับก็มักจะเป็นระบบที่เราเรียกว่าโปรแกรมบริหารงานขาย ส่วนใหญ่บริษัทไทยที่ผมได้พบเนี่ยก็พบว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ใช้โปรแกรม Excel Spreadsheet นี่แหละในการบริหารงานขายลักษณะนี้อยู่ หนึ่งบรรทัดเนี่ยก็คือหนึ่งดีลที่เราพยายามขายลูกค้าอยู่มูลค่าเท่าไหร่ลูกค้าชื่ออะไร ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหน แล้วคิดว่าจะปิดการขายได้เมื่อไหร่กรอกไปร้อยบรรทัดก็จะมีร้อยดีลภาษาเซลล์เรียกว่า pipeline เดี๋ยวเรามาลงลึกกันมากขึ้นว่า Sales CRM เนี่ยแตกต่างจากตัว Excel Spreadsheet เนี่ยยังไง ข้อแรกเนี่ยคือเรื่องของการเก็บ lead ให้มันครบก่อน คือธุรกิจสมัยนี้เนี่ยจะ บี ทู บี หรือ บี ทู ซี ก็ตามเนี่ยมักจะมีช่องทางในการรับ lead ใหม่ หรือว่าช่องทางในการขายลูกค้าเนี่ยหลากหลาย channel คือ บี ทู บี เนี่ยส่วนใหญ่ก็คงเป็น direct sales นั่นแหละ แต่ไม่ใช่แค่ direct sales อีกต่อไปแล้ว สมัยนี้เราพูดถึงช่องทางใหม่ๆ อย่างเช่นโซเชียลนะเว็บไซต์ หรือช่องทางแบบดั้งเดิมอย่างเช่นโทรศัพท์ก็ตามอีเมลเงี้ยนะครับ web form นะฮะ challenge อันนึงเนี่ยก็คือว่า lead ที่มันมาจากหลายช่องทาง แล้วก็ค่อนข้างกระจัดกระจายเนี่ยแต่ว่ามูลค่าต่อดีต่อดีลเนี่ยมันค่อนข้างสูงเนี่ยดังนั้น challenge เนี่ยคือเราต้องเก็บให้ครบก่อน ทุกวันนี้เนี่ยเท่าที่ผมเจอลูกค้านะครับ เก้าสิบเก้า คนในร้อยคนเนี่ยมีตกหล่น แต่ละ lead ที่หล่นไปเนี่ยมูลค่าเป็นแสน ดังนั้นเนี่ย challenge แรกเลยเนี่ยก็คือต้องเก็บ lead ที่มาจากหลายช่องทางให้มันครบถ้วนไม่ตกหล่น แน่นอน spreadsheet เนี่ยมันก็ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการเชื่อมต่อหลาย ๆ ระบบแบบอัตโนมัติมากนัก ตัวซอฟต์แวร์ตระกูล Sales CRM เนี่ยก็จะช่วยได้ค่อนข้างมากเลยนะครับ และโดยหลักการเนี่ยเราต้องการที่จะเก็บ หนึ่ง ให้ครบ สอง ให้ได้เร็วก็คือทำงานแบบอัตโนมัติ ไม่ต้องมีคนอยู่ใน workflow ไม่ว่าลูกค้าจะติดต่อเข้ามาทางช่องทางไหน ทุกอย่างจะต้องสามารถไหลเข้าสู่ระบบได้อัตโนมัติ เรารู้หรือเปล่าว่าเดือนนี้จะถึงเป้าไหม ถ้าเกิดเราใช้ Excel spreadsheet อยู่เนี่ยนะครับซึ่งบริษัทไทย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ใช้ Excel spreadsheet นี่แหละ ถ้าเกิดผู้บริหารเนี่ยตอบคำถามได้ว่าสิ้นเดือนนี้จะถึงเป้าหรือเปล่าเนี่ยด้วย Excel spreadsheet นะครับบางทีคุณอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะก็แปลว่าคุณมีระบบที่ค่อนข้างดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดกลับกันคุณไม่ทราบนะครับว่าสิ้นเดือนนี้จะถึงเป้าหรือเปล่า แล้วถ้าไม่ถึงแล้วมันจะถึงไหมเนี่ยบางทีอาจจะต้องใช้ ซอฟต์แวร์ตระกูล Sales CRM เนี่ยเข้ามาช่วยแล้ว ถามว่ามันจะช่วยยังไง การขายแบบ บี ทู บี เนี่ยมันสามารถที่จะคาดการณ์ได้ค่อนข้างแม่นนะเพราะว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่า pipeline คือดีลที่เราคาดว่าจะปิดการขายในสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนหน้า แล้วเราก็มีสิ่งที่เรียกว่า conversion rate เช่นกันนะสมมติว่า conversion rate เราอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แปลว่าถ้าเกิดเรามีสี่ดีลเราจะปิดได้ประมาณหนึ่งดีลหนึ่งในสี่ เรามีเป้า หนึ่งร้อย ล้านนะครับ pipeline ก็ต้องสร้าง สี่ เท่าอ่ะก็คือ สี่ร้อย ล้าน Excel เนี่ยพูดง่ายๆคือก็ต้องมี สี่ร้อย บรรทัดบรรทัดละล้านนะถ้าเกิดดิวแต่ละดิวเนี่ยมูลค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ล้าน ก็ต้องมี สี่ร้อย บรรทัด แล้วเราคาดหวังว่า ร้อย จาก สี่ร้อยเนี่ยจะปิดการขายสำเร็จ ซึ่งใช้ Excel ก็ได้นะเพียงแต่ว่า Excel เนี่ยมันสามารถที่จะแก้ก็ได้แอบลบก็ได้ ถ้าเกิดทางเซลล์ไม่อยากถูกหัวหน้าตามเนี่ยเราแอบลบก็ได้ แอบแก้ก็ได้ ตอนเปิดเปิด หนึ่ง ล้านตอนปิดอาจจะเหลือ สองแสนนะเจ้านายก็ดูไม่ทันเพราะว่าบรรทัดเนี่ยมันเยอะ ตัวซอฟต์แวร์ตระกูล Sales CRM เนี่ยก็จะมาช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ เพราะว่าเราสามารถที่จะ control change ที่มันสำคัญสำคัญต่างๆ อย่างเช่น มูลค่าของดีลวันที่คาดว่าจะปิดการขาย เราสามารถที่จะล็อกมันได้ว่า หนึ่ง ห้ามแก้ หรือถ้าเกิดแก้ต้องได้รับการ approve จากผู้มีอำนาจก่อนเสมอ ข้อสุดท้ายคือฐานข้อมูลลูกค้าเซลล์คนไหนคุยอะไรกับใครไว้ ปัญหาที่เจอบ่อยๆเลยคือเซลล์ลาออก ข้อมูลออกตามเซลล์ท่านนั้นไปด้วย เซลล์คนใหม่มารับไม้ต่อทำงานต่อไม่ได้ ต้องเริ่มใหม่หมด ลูกค้าก็จะเริ่มหงุดหงิดละ เพราะว่าต้องมาเริ่มเล่าใหม่หมดเลย บางทีการขายแบบ บี ทู บี สินค้ามูลค่าสูงเนี่ยบางทีมันมีประวัติศาสตร์ค่อนข้างยาวนาน คุยกันมาแล้ว สาม เดือน เล่าใหม่หมดเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เรื่องสนุกนะบางทีลูกค้าก็อาจจะเปลี่ยนไปใช้คู่แข่งเลยก็ได้ ด้วยเฉพาะเหตุผลนี้เหตุผลเดียว ดังนั้นเนี่ยการเก็บฐานข้อมูลลูกค้าเนี่ยเอาไว้ที่ระบบส่วนกลางเนี่ยนะผ่านระบบตัว Sales CRM เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญครับคำถามถัดไปนะครับ CRM สำหรับธุรกิจอันนี้ผมเล่าในมุมที่ว่าธุรกิจจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่เราควรจะต้องใช้ระบบ Sales CRM ก็ผมขอยกสัก สอง ตัวอย่างละกัน ข้อแรกเลยเนี่ยคือปัญหาที่มักจะเจอบ่อยมากๆเลยนะครับก็คือเมื่อเซลล์ลาออกเนี่ยข้อมูลออกตามเซลล์ไปด้วย เพราะว่าเดิมทีจดอยู่ในกระดาษบ้างอยู่ใน Excel spreadsheet บ้างทำให้เวลาเราเอาเซลล์อีกท่านหนึ่งเนี่ยเซลล์ B เนี่ยมารับไม้ต่อเนี่ยไม่สามารถที่จะรับงานต่อได้ ลูกค้าก็จะหงุดหงิดแล้ว เพราะว่าต้องไปเริ่มเล่าใหม่หมด อาจจะเคยคุยกับเซลล์เดิมเนี่ยเอาไว้หมดแล้วว่าสเปคที่เขาใช้คืออะไรนะความต้องการ requirement เป็นแบบไหน ซึ่งถ้าเกิดเราเกิดเคสนี้บ่อยๆเนี่ยโอกาสที่จะสูญเสียดีลนี้ไปเนี่ยค่อนข้างสูง เพราะว่าลูกค้าก็อาจจะเปลี่ยนใจไปใช้กับคู่แข่งของเรา ซึ่งมีข้อมูลค่อนข้างครบถ้วนอยู่แล้วไม่ต้องเริ่มเล่าใหม่ได้แต่ละดีลสำหรับ บี ทู บี เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมูลค่าสูงนะครับการเสียแต่ละครั้งเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญ ดังนั้นข้อมูลลักษณะนี้เราพลาดไม่ได้เลยควรจะต้องมีระบบที่เป็นส่วนกลางนะเก็บข้อมูลไว้ที่ Central Database ซึ่งซอฟต์แวร์ Sales CRM เนี่ยก็จะมาช่วยแก้ปัญหานี้ได้ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยก็คือกรณีที่ผู้บริหารเนี่ยมักจะได้รับ report ค่อนข้างช้า ส่วนใหญ่ที่ผมพบเนี่ยผู้บริหารก็มักจะเรียกประชุมเซลล์เนี่ยเดือนละครั้งบ้าง สองอาทิตย์ครั้งหรือว่าสัปดาห์ละครั้ง ซึ่งกว่าจะรับรู้ว่าสถานการณ์ของธุรกิจของทีมขายเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยก็ต้องรอ meeting นั้น แล้วก็จบ meeting อาจต้องใช้เวลาอีกสัก เจ็ด วันกว่าจะได้รับรายงาน ซึ่งสาเหตุที่มันช้าเนี่ยเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันอยู่ใน Excel spreadsheet สมมติมีเซลล์สิบ ท่านก็จะมี สิบ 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 spreadsheet ก็ต้องมีแอดมินท่านหนึ่งเนี่ยมาคอยรวม สิบ spreadsheet เข้ามาเป็น หนึ่ง clean data ให้มันเหมือนกัน จากนั้นถึงจะสร้าง report อย่างที่ผู้บริหารอยากเห็นได้ กระบวนการของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะทำงานแบบ manual ก็เลยใช้เวลาที่ค่อนข้างนาน ข้อเสียของมันก็คือว่ากว่าเราจะได้รับข้อมูลที่ใช้ในการตัดสินใจได้เนี่ยบางทีมันช้าเกินไป หรือข้อมูลเนี่ยมันเชื่อถือไม่ได้ เพราะมันถูกแก้ลบมันถูก manipulate มาจากต้นน้ำเนี่ยดังนั้นเนี่ยการที่เราใช้ระบบ Sales CRM เนี่ยก็จะมาช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะฮะในการ control change ที่สำคัญสำคัญไม่ให้มันถูกแก้ถูกลบได้ง่ายๆ แล้วก็ข้อมูลเนี่ยจะสามารถที่จะถูกรวมแล้วก็สร้างเป็น report ได้อัตโนมัติทำให้ผู้บริหารเนี่ยสามารถที่จะได้รับข้อมูลที่จำเป็นในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาเนี่ยได้อย่างรวดเร็วถูกต้องแม่นยำครับผมสำหรับคนที่สนใจเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานระบบ Sales CRM กับองค์กร ผมเองก็มีสอนอยู่กับทาง Skooldio นะครับ ท่านไหนสนใจสามารถที่จะคลิกลิงก์หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นะครับที่อยู่ด้านข้างนี้ได้เลยครับผมสำหรับใครนะครับที่พบปัญหาลักษณะนี้นะครับหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับระบบ Sales CRM เนี่ยก็ลองทักมาพูดคุยปรึกษากันได้นะครับที่เว็บไซต์ของเรานะครับ wisible dot com ขึ้นต้นด้วยตัว W นะครับหรือว่าคลิกลิงก์สแกน คิว อาร์ Code ที่ด้านข้างนี้ได้เลยครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ keyword CRM หวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับว่าระบบ CRM เนี่ยคืออะไร ถ้าเกิดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะฮะต้องการให้ทางทีม Skooldio เนี่ยช่วย support เพิ่มเติมเกี่ยวกับ keyword อื่นๆที่สงสัยนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม และถ้าทุกคนชอบรายการแบบนี้นะครับและต้องการที่จะ up skill ในโลกยุคดิจิทัล ก็สามารถติดตามช่องทางโซเชียลของ Skooldio ได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับผม แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับกับ Skooldio Support ถามตอบรอบรู้กับ Skooldio สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เพื่อให้คุณไม่พลาดการอัปเดต skill ยุคใหม่ที่จะช่วยให้คุณทำงานเก่งขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Skooldio ไว้นะคะ กดเลย กดเลย